ช้าๆครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ หมู่ที่ห้านะครับ บ้านพันษีโดยการนำท่านผู้ใหญ่นะครับพี่ผู้ใหญ่ด้านในไม้ทองนะครับ โอ้ย <laughs> จะเดินเข้าท่อนู่นตรงไปนู่นอีหรอคนขับดียังไงเนี่ย
ก็บอกว่าตัวหนัก
หนักอะไร ตัวเบา
เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆคลอง
นี่ครับ ตอนนี้กำลังลอกท่อระบายน้ำนะครับ
มันจะเผาตันตัว
ท่ออุดตันเออไปตามร่องเนี่ยดูดู โอ้ยคนขับรถนอนเนี่ย
ตัวตัวหนักเอียงข้างเดียวอีก
โอ้ย เด็ดคลิปเองไหมเอ้ยยังไงท่านเนี่ย จะได้คลิปดีๆหน่อยก็ไม่ได้
เอาใหม่ กลับไปถ่ายใหม่
นี่แหละ โอ้
ตัวทำเองตู้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้า
ก็นุ่งสโรงไงเออเนาะ
รถมันสะบัดสะบัด
นุ่งสโรงมันก็อย่างนี้แหละ
อ้า
ใหญ่อะ
ใหญ่ใหญ่อะ
ว้าว นี่ครับ โอ้ย จะให้ถนัดเป็นอันนี้หน่อยกลายเป็นภาระถนัดเลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ยถ้าถ่ายนิ่งได้ยอดแถวนะ เนี่ยครับ การลอก เอ่อร่องระบายน้ำนะครับ ให้โล่งนะครับเห็นไหมถึงนี้ยาวเลย
โอ้
นี่ครับ ถึงนี่แล้วเนี่ย
บ้านหลวงตาฉลองอยู่ตรงไหน
เตลิดแล้ว ตรงข้ามบ้านผู้ใหญ่นั่นแหละ
บ้านตามาเหรอ
เออ
จริง
ตรงนั้น สอง
เอ้าหลวงตาฉลองตอนแกยังไม่บวชแกก็อยู่บ้านนั้นน่ะ
หลัง เออ ก็ตมาเป็นพี่หรือเป็นน้องก็ไม่แน่ใจเป็นน้องอ่ะ
เป็นน้อง หลวงตาฉลองว่าเป็นน้อง
นี่ครับ ขุดที่ รองน้ำ
ใครลง เดี๋ยวเค้กตรงนั้น
ครับ
เขานี่อีกเขาคิงเนอะ
นี่ครับ เพื่อ ระบายน้ำในวันโอ้ ภาพอาจจะเคลื่อนไหวเร็วนะครับขออภัยท่านผู้ชมด้วยกันแล้วกัน ตอนนี้ก็ ผู้ใหญ่ท่าน พาลอก
ผู้กำกับ
ท่อ ระบายน้ำ เอ๊ะท่านนัดนี่ จาก เบาๆแล้วกลายเป็นภาระเลยเอ๊ะท่าน นี่นะ
ภาระอะไร
หนักแล้ว
ตัวแหละหนัก
ครับเนี่ยโอ้โหครับ นี่ครับลอก ไม่ให้ท่อน้ำตันนะนี่ปิดแล้ว จากที่ลอกเสร็จนะครับ เวลาฝนตกนะครับเมื่อวานฝนตกหลายรอบเลยครับสองสามรอบ แล้ววันนี้ก็ได้มา ลอกระบายน้ำโอ้เจอคนดังครับ <laughs> เจอคนดังครับเจอคนดัง <laughs> ดังดัง
มาไหนเนี่ย
กลับเลยแล้ว
โอ้ กลับเลยแล้วตัวกลับคนเดียวไป
นี่ ครับกลับแล้ว กลับมาแล้วครับกลับมาแล้วกลับมาที่เดิม นะครับ มาคืนเจ้าของ เอ่อบอ ไปตัดต่ออยู่ ไลฟ์สดเมื่อกี้ตอนกินก๋วยเตี๋ยว เอามาคืนแล้วขอโทษขอไป นะครับ นี่ก็จะเป็นลูกชาย เจ้าของร้าน เจ๊บนพารวยครับ <laughs> มาส่งแก๊สชายคนโต ทิดออฟ ออฟเซอร์ โอ้ต้องออฟอะไรออฟเซอร์วิสหรือออฟอะไร ออฟ ชื่อออฟ มีมีมีฉายาออฟเฉยๆเนาะ ออฟออฟเฉยๆนึกว่าออฟเซอร์วิสหรือออฟอะไร ออฟเบนซินบ่หรือออฟโซล่า <laughs> หรือหรือออฟดีเซล ออฟดีออฟดีเซลขับรถเอ่ออีซูเนาะอีซู โอเคครับฝากไว้ด้วยครับผมนี่ครับผม